ครับ ไปเบิ่งอีกหนึ่งประเพณี อีกหนึ่งวัฒนธรรมนะครับ ที่คู่กับวันออกพรรษา นั่นก็คือการแข่งเรือยาวครับคุณผู้ชม ซึ่งจังหวัดมุกดาหารเนี่ย เพิ่นก็ได้มีการเปิดประเพณีแข่งเรือยาวออกพรรษาเชื่อมความสัมพันธ์นะครับ สองฝั่งโขงประจำปี 2567 ครับ นายวรญาณ บุญราชครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เป็นประธานในพิธีแข่งเรือยาวออกพรรษาชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2567 ภายใต้วลีนะครับ ตีช้างน้ำนอง แข่งเรือยาวโบราณ สานประเพณีสองฝั่งโขง เชื่อมโยงนะครับ ไหลกระจู้นะครับ ที่ลานหน้าท่าเทียบเรือ ท่าข้ามเทศบาลเมืองมุกดาหาร โดยมีคณะจากแขวงสะหวันนะเขตครับ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นำโดยท่านหลิงทอง แสงตาวันครับ รองเจ้าแขวงสะหวันนะเขต และก็ได้รับเกียรติจากกงสุลใหญ่ ณ แขวงสะหวันนะเขต พร้อมคณะจากแขวงสะหวันนะเขตครับ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร ส่วนราชการและก็พี่น้องประชาชน ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงาน เพื่อทำนุบำรุงนะครับ ศิลปะจารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น และก็วัฒนธรรมอันดีงาม ส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและก็กีฬาเรือพายของจังหวัดมุกดาหาร และที่สำคัญนะครับ ก็ยังเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนชาวแขวงสะหวันนะเขต และก็สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว กับชาวจังหวัดมุกดาหาร ให้แน่นแฟ้นกันมากยิ่งขึ้น เมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมาครับ ก็ได้มีพิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทานทางบก โดยประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหาร ชาวเรือนะครับ ชาวจังหวัดมุกดาหาร ชาวเรือ และกะชุมชนในเขตเทศบาลเมืองมุกดาหาร และพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง อันได้แก่ศาลหลักเมืองมุกดาหารนะครับ ศาลเจ้าพ่อฟ้ามุกเมือง ศาลเจ้าแม่สองนางพี่น้อง และกะพระเจ้าองค์หลวง และกะพิธีเบิกน่านน้ำนั่นเองครับ